ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะฮะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดอ่าอะไหล่ดาวเด่นกันนะฮะ ที่มี rate up เข้ามา drop สี่เท่านะ หนึ่งร้อยหกสิบ ใบของเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้คออะไรบ้างนะครับ ได้แล้วเราก็ไปอัพพลังเลย ไปฮะ กดยาวๆไปเลยนะครับ หกใบแรกปั๊บเข้าให้คอไอดอลโอ้ได้อยู่นะครับ ออกง่ายอยู่นะ สมกับชื่อ rate drop เข้ามานะครับ หกใบครั้งที่สอง โซทะเลลึก เฮ้ย ออกง่ายอยู่นะครับเนี่ย ทำเป็นเล่นไป กดยาวๆไปเลยนะครับ โซอัจฉริยะ อ้าว ออกทุกรอบเลยเหรอ แน่จริงออกทุกรอบสิครับ แน่จริงก็ออกทุกรอบดิ โอ้โห รอบนี้เงียบ ไม่น่าถามเลย ป๊าบก็ให้โซทารุณ โอเคอยู่นะครับ ออกดี ออกดี ไม่น่าพูดอีกละ คอกบฏ ไม่เงียบสิครับ ไม่เงียบสิ อ้าว ทำไมเริ่มไม่ออกแล้ววะ โซกบฏ เหลือ แปดสิบแปด ใบแล้วนะครับ หลังๆมาผมว่ามันเริ่มเงียบแล้วนะ คอดาวเด่น มาแล้วฮะ คอเกิดใหม่ โอเค ผมอยากได้เป็นพวกคอไอดอล คอเกิดใหม่นะครับ จะเอาไปอัพบ้าน พลังพุ่งเยอะเลยนะครับ ถ้าอัพพวกเนี้ย สักเลเวลห้า เลเวลหกเนี่ย ถ้าอัพถึงพลังพุ่งเลยนะ เออ รอบนี้ผมว่ามันรู้สึกว่ามันมาดีนะฮะ ดูดิ มาทุกเกือบทุกรอบเลยนะครับ มาเกือบทุกรอบจริงๆนะ น่ะ เห็นไหม เหลือ ยี่สิบแปด ใบแล้วนะครับ พลังน่าจะพุ่งปี๊ดเลยแหละผมว่า สิบหก ใบสุดท้าย เอาอีกสักสองรอบแล้วกันนะฮะ ให้มันครบหกรอบ ครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งสุดท้ายตบท้ายด้วยการเงียบนะฮะ ก็หมดแล้วนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ใบ ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวไปเปิดไอ้นี่เล่นสักสิบใบกันดีกว่านะครับ เสบียงรุน สิบครั้งเลยเนาะ ก็โอเคอยู่นะฮะ ได้แผ่นไอ้นี่มา แผ่นสีทองอ่ะ ได้ดาวกี่ใบฮะ ได้ดาวหกใบ โอเค ไปอัพพลังกันครับ ก็ไปอัพพลังรีการ์ดอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังได้ดั่งใจแล้วนะฮะ เรารีได้ speed สองช่องแล้วนะครับ ให้โกเค็ตสึ นี่ฮะ โบนัส speed สองช่องเบาๆ เดี๋ยวไปรีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ล็อก speed ไว้สองช่อง ที่เหลือก็ให้มันเป็นโจมตีไม่ก็ เอช พี นะครับ ไม่เอานะ พลังป้องกันลดป้องกันน่ะ มาดูกันฮะ หลังจากที่ผมอัพพลัง ทีมปีศาจของผมก็แตะ ยี่สิบสอง ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบสองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับ พลังพุ่งมาประมาณ สามแสน น่ะ เออ เมื่อกี้ อ๋อ แล้วก็นี่นะฮะ ฝึกแดนมายานะครับ คือ จี เอ็ม อ่ะเขาแอบ nerf มานะครับ แต่ละด่านมันเล่นง่ายขึ้นนะ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ลองเข้ามาเล่นดู เพราะว่ามันเนี่ย มันแจกตั๋วเสบียงรูนเยอะนะครับ ผมได้มาประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ใบอ่ะ แต่เอาไปเปิดเล่นหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ อ๋อ ได้เปิดละ ได้เปิดละ เดี๋ยวเราไปเปิดตั๋วเหลืองเล่นกันแล้วกันนะฮะ ห้าสิบเจ็ด ใบของเรา จะได้ เอส เอส อาร์ สักตัวไหมเนี่ย ผมอยากได้เมลสกาดอะ เดี๋ยวเปิดทีละใบไปก่อนนะครับ
まもなく砲撃態勢が整いますが。
เจ็ดรอบ อีก ห้าสิบ ใบก็ค่อยเปิดทีละสิบไปเลย
正義の自転車乗り、無免ライダー参上。
よし、我々は全力で応援だ。
คนอื่นทำไมออกง่ายจังเนี่ย
なんか先陣切ったカマキリがやられたみたい。
เมลสกาดเนี่ยผมยังไม่เคยได้เลยนะครับ ตั้งแต่เล่นมา โอเคมา สิบใบครั้งที่หนึ่งนะฮะ สุดยอดสเตียรอยด์ฟุกเคเกานะครับ
ついに究極のステロイド、上腕二頭筋が。
เอส อาร์เด้งมาแบบนี้ เอส เอส อาร์ น่าจะไม่มาแล้วนะครับ อ้าว ดับเบิล เอส อาร์ นะครับ ตัวอะไรเนี่ย ไม่เคยได้ยินคำพูดนี้ แทงท็อปมังสวิรัต เอส อาร์ มาสองตัวติดกันเลยอะเงียบนะฮะ โอเค สิบใบครั้งที่สอง อือหือ รอบนี้ โคตรเกลือ สิบใบครั้งที่สามฮะ ครั้งนี้ก็เกลือ สิบใบครั้งที่สี่ เป็น เอส อาร์ นะครับ บูไฟปะ
行くか。噂の
โอเค บูไฟนะครับ
スク
มาสักตัวสิฮะ เอส เอส อาร์ เงียบ โอเค สิบใบสุดท้ายนะครับ มาเฮ้ย เมลสกาดอะ คนอื่นออกง่ายจังอะ เปิดทีละใบก็ยังเห็นได้เลยนะครับ เงียบ เงียบมาก ตัวแดงเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เก็บไว้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อมาฝากติดตามกันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ